เดี๋ยวเราจะเขย่านะครับผมหาที่เขย่าเขย่าเนี่ยที่มันเกาะเนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยนะครับ ให้มันลงมาข้างล่างนะครับผมเพื่อที่จะให้มันเนี่ย เข้ามาอยู่ที่รังที่เราผูกไว้นะครับแต่น้องๆไม่ใช่ว่าตัดตรงนี้นะครับแล้วก็ย้ายไปผูกนู่นนะครับ อ่าสวัสดีครับทุกท่านครับผม หลังจากหยุดไปนานนะครับ ทำบ้านให้พี่มิวนะครับตอนนี้เสร็จแล้วนะครับผม เหลือเก็บนิดๆหน่อยๆแล้วก็เทข้างหน้าบ้านนะครับ ยังไม่ไม่เรียบร้อยดีแต่ก็เข้าอยู่ได้แล้วข้างในนะครับ ก็ทำปูปูปลาปลาไปนะครับผมจนเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ออกวันแรกเลยนะครับของปี พอดีมาดูตัวดอกมันนี้นะครับมันเจอ เจอตัวมิ้มนะครับผมก็เลยเดินลงมาดูนะฮะ ผมไม่ได้ดูตัวบินนะครับมิ้มน้องๆถามพานมิ้มมาดูยังไงนะครับ เนี่ยผมมาเห็นตัวกินนะครับ ผมก็เลยเดินลงมาดู ไม่แน่อาจจะฟุกผึ้งด้วยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูดูมิมนะครับเมื่อกี้กินข้างบนอ่ะเต็มเลยนะครับผม ผมก็เลยเดินลงมาชานล่างเนี่ยฮะสาบเสือไม่ได้ออกหาเลยปีนี้นะครับหยุดยาวเลยนะครับหยุดมาเป็นเดือนเลยนะครับ เดือนกว่านี่แหละนะครับผม ออกบ้างไม่ออกบ้างแล้วก็ ทำบ้านนี่แหละครับก็เลยหยุด อันนี้สาบเสือจนเป็นบางหม่องนะครับบางหม่องก็ยังไม่ค่อยวายเท่าไหร่ แต่ส่วนมากจะแห้งหมดนะครับ นี่ครับผมที่ผมบอกว่ามิ้มกินดอกอันนี้นะฮะเป็นเครือเถานะครับผม ไม่ใช่เครือตดหมานะครับอันนี้นะครับ เห็นไหมครับผมว่ามุดไปเอานะครับไปเอาทั้งน้ำหวานแล้วก็เกสรนะครับผม มิมนะครับ ผึ้งก็มุดได้นะครับดอกวันนี้นะครับผมผมเคยตีเนี่ยโอ้โหน้ำดีมากเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่ามันจะมีน้ำอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับ มิมนะครับผม ก็มีหลายท่านนะครับผมที่สั่งทั้งมิมนะครับแล้วก็สั่งทั้งผึ้งผมนะครับผม คลิปที่ผมลงในเพจช่วงนี้นะครับที่มันผ่านมานั้นเป็นคลิปเก่าก่อนนะครับผมเพราะว่ากลัวมันเงียบนะครับก็เลยเอาคลิปเก่ามาให้น้องๆศึกษานะครับ แล้วก็ช่วงนี้จะเป็นการสอนการดูตัวนะครับผมเพราะว่า หาผึ้งต้องดูตัวนะครับผม ตัวผึ้งดูตัวว่ามันบินไปทางไหนนะครับ เราถึงจะเจอรังนะครับยิ่งผึ้งต่ำๆที่เกาะหมกๆอย่างที่ผมลงคลิปไปประจำนั่นน่ะ อันนั้นคือผมต้องดูตัวผึ้งงานนะครับผม น้อยรังที่เราจะไปเผอิญเจอมันนะครับเพราะว่าบางทีมันเกาะตามป่ารกๆอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราไม่ดูตัวไม่รู้ว่าเป็นตัวผึ้งอย่างพุ่มโน้นอะไรเงี้ยมันขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะ เราก็เดินไปดูได้มันเป็นผึ้งอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันบินมานะครับผม อย่างเนี้ยถ้าเกิดมันเกาะจนล้างเลยไม่มีใครเห็นหรอกครับผมถ้าป่ารกร้างแบบเนี้ยนะครับ ยังไงก็ไม่มีใครเห็นครับผม นอกจากดูตัวนะครับ พอดูตัวเนี่ยพอเราเห็นน่ะเราก็เดินไปดูได้นะครับแต่ถ้าอย่างเงี้ย ถ้าตัวมันออกหากินนะครับแล้วตรงพุ่มนั้นไม่มีตัวเข้าตัวลงหรือไม่มีตัวบินเข้าเข้าไป ในพุ่มนั้นเราไม่ต้องเดินนะครับ คือมันเหนื่อยคือป่ามันรกด้วยนะครับประมาณนั้น อันนี้ก็คือเทคนิคการดูตัวเข้าออกเหมือนต่อนะครับผมผม บอกไว้หลายคลิปเลยนะครับไอ้เรื่องการตามตัวนะครับโดยที่ไม่ต้องเดินไปดูทุกพุ่ม มุ่นไปทุกพุ่มนะครับมันเหนื่อยนะครับ อาศัยดูตัวเข้าลง ขึ้นลงจากรังนะครับผม แต่ตอนจุดแรกเลยคือการดูตัวเนี่ยเราต้องดูให้รู้เรื่องว่ามันบินไปทางไหนประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้น่าจะมีผึ้งนะครับผมไม่มีเลย มีแต่มิมครับ โอ้โหแล้วก็เยอะด้วยนะครับเดี๋ยวลุ้นน้ำหวานมิมรังนี้กันนะครับ นี่ครับผมทุกดอกเลยนะครับ ไปเดินดูมิมแป๊บนึงครับผม ไม่มีผึ้งก็ซัดมิมนะครับเผื่อหัวน้ำดีนะครับผม เต็มเลยนะครับ เห็นแล้วนะครับผมมิมนะครับข้างหลังผมนี่เองเดี๋ยวเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับผมเบลเลอร์เลย ตัวเต็มครับผม อยู่พุ่มโน้นครับผม ทำครบเรียบร้อยนะครับนี่ครบตีมิม น้องๆหน้านี้แรงขึ้นไปแล้วต้องปัจจัยสำคัญเลยการตีผึ้งเนี่ยตีมิม ลูกไฟนะครับผม ต้องระวังให้ดีนะครับดับให้ดีนะครับผม จุดตั้งลงพอควันขึ้นเป่าใส่หลังมิมหลังผึ้งนะครับแต่ถ้าผึ้งทำขนาดนี้บางบางคนไม่คุ้มนะครับผม แต่วันนั้นผมไปกับเจ้าแม็กนะครับคุ้มนะครับครบแค่นี้ ผึ้งรังเป็นล้อมอเตอร์ไซค์เลยแตกมาต่อยผมก่อนเลยเต็มมือนะครับมันมีอยู่คลิปคลิปหนึ่งในเพจลองค้นเข้าไปได้นะครับผมที่พี่แม็กนั่งตูดโผล่นะฮะ แตกแล้วอ้วน มาเลยนะไต่ม่วง อือหือเต็มมือมางี้ลูกมางี้ ส่วนพี่แป๊ะขึ้นตีพี่แป๊ะก็น่วมเลยครับผม พี่แป๊ะอึดกับผมนะครับนอยนี่เต็มคอหมดวันนั้นนะครับ ผมข้างล่างผมก็ต้องคุ้มครองคุ้มกันอ่ะเขาเรียกคุ้มคุ้มกันเจ้าแม็กนะครับผม
มานี่มาหาพ่อ
ไปนะครับวันนั้น
มานั่งหลังก่อน
ถามเจ้าตัวได้เลย
ไปข้างหลังนี่มานี่
<laughs> นัวครับ
เอาอะ
คือแค่นี้สามารถทำให้ควันได้มันไม่มีหญ้าอื่นแล้วนะครับผม แล้วเราก็ลุล่วงไปด้วยดีนะครับตีเสร็จ
ต่อยเต็มกล้องนะครับผม
รอจนพี่แม็กเอพี่แป๊ะเขาตีเสร็จนะครับผม
ตอนนี้ก็ อ่วมฮะ
ผ่านแป๊ะผ่านแป๊ะก็ตีเก่งนะครับทั้งขึ้นตาลแล้วก็ตีผึ้งนะครับลองเข้าไปชมในช่องเขาได้นะครับผม
นี่ครับผึ้งหน้าฝนนะครับผมอย่าประมาทนะครับ
พิมพ์ไปใน YouTube แหละครับผมผ่านแป๊ะผ่านแป๊ะก็เจอของเขาแล้วครับแต่เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดนะครับผม พูดน้อยมาก
ต้องรู้วิธีป้องกันนะครับผมถ้าไม่รู้วิธีป้องกันเนี่ยจบเลยนะฮะ
<laughs>
พอมันไม่ติดอะ
นี่หนูมานั่งงี้ ยังไงครบต้องจุดอย่างเดียวครับผมให้มันควันนะฮะแล้วเราก็นั่งอยู่อย่างนี้ก่อนนะครับ
จุดนะครับผมให้มีควันนะ พอมีควันเนี่ยเราก็ดกแล้วก็เป่าเข้าไปมิ้มอยู่ข้างบนนะ หัวน้ำคงจะมีอยู่พอมีดอกกับนี้ด้วยนะครับ ถึงไหม ถ้าไม่ถึงน้องๆมีอีกวิธีหนึ่งเสียบไม้นะครับผม เสียบไม้เสียบไม้เห็นป่ะถ้าถ้าไม่ถึงนะเราต้องเสียบไม้ จุดแล้วก็แหย่เข้าไปอย่าอย่าไปล้มนะเอาแค่ควันโดนมัน จุดครับผม แล้วก็แหย่ไปใต้รังมิ้มแค่นั้นเอง รู้สึกก็มีเสียงแล้วนะครับพอมีเสียงเนี่ยเราขึ้นเลยนะครับ คือตอนนี้มันตื่น พอดีเลยโบกมาน้ำสวยครับผม ใครโทรมาเนี่ย ไม่มีใคร สงสัยผีหลอก โอ้กันไกลพ่อหล่นน้องพลอย ลงมาไม่ได้ลูกลึก เดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ย โอ้หัวน้ำใหญ่อะดอกไอ้พันนั้นน่ะ
ดอกอะไร
ดอกที่เราดูนะ
มันเรียกว่าดอก
ดอกเครือแถวโลกปีนึงมีหนเดียวเนี่ยสวย ล้างแล้วขอหมดนะครับผม เดี๋ยวจุดหน่อยนึงผมไม่ได้เอาหน้ากากมา อย่าประมาทนะครับน้องๆเวลาตีมิ้มอะไรเหมือนกันนะครับบางทีที่ผมเปิดหน้าผมร้อนผมอึดอัดนะครับผมไม่ใช่ว่าโชว์นะครับ บางคนบอกโอ้โชว์ไม่ใช่นะครับผม ผมเป็นคนที่อึดอัดไม่งั้นผมใส่ชุดอย่างเขาไปแล้วตีผึ้งนะครับ พี่สมบูรณ์ก็เอามาให้นะครับผมแต่ผมใส่ไม่ได้จริงๆต้องประทานโทษเลยนะครับพี่สมบูรณ์นะครับ พอดีกิ่งขุกิ่งผุนะครับผม อื้อหือ โอ้โหหัวน้ำสวยครับผม สวยครับหัวน้ำนะครับโอ้โหบอกแล้วนะครับผมว่าดอกมันเนี้ยผมเคยตีนะครับ น้ำผึ้งนี่งามมากนะครับมิ้มก็เหมือนกันนะครับผมรังนี้น้ำเกลือเถาอันนี้ทั้งนั้นเลยนะครับผม งามๆครับผมแต่ล้างแล้วนะครับไม่ผูกนะครับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับผมเดี๋ยวผมจะเดินดูต่อนะครับผม เดินดูมิ้มนะครับไม่ใช่เดินดูต่อว่ามันมีอีกหรือเปล่าแต่มันบินไปหลายที่สังเกตนะครับเพราะมันเป็นเงาไปที่อื่นก็มีนะครับ ตัวกินเยอะ นะครับ แต่มันจะมองยากหน่อยเพราะช่วงนี้ป่ามันยังสดอยู่นะครับไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ไม่ช่วงไม่เหมือนช่วงเดือนสามเดือนสี่นะครับ สวัสดีครับผม